ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมเพื่อนๆที่รักและเคารพทุกท่านครับวันนี้ผมมาเปิดคลิป ที่บ้านของเราอยู่แล้วครับซีรี่ย์บ้านของเราครับนี่ครับ ในบริเวณบ้านของเรานะครับ วันนี้วันที่สิบหกนะครับมีนาคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมมาดูบ้านของเราว่าตอนนี้เราทำถึงขนาดไหนเราทำถึง ตอนไหนแล้วครับตอนนี้ ครับก่อนรับชมคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับ นี่ครับข้างหลังผมนะครับบ้านของเราครับตอนนี้ผมอยู่ บนบ้านของเรานะครับ กำลังก่อสร้างนะครับนี่ ว่าตอนนี้จะทำถึงขนาดไหนครับ ครับเดี๋ยวเรารับชมคลิปเต็มๆกันนะครับ
จากเมื่อวานแล้วเขาก็เข้ามาทำกันนะครับ หลังจากที่ ทีมงานช่างร้อยสายไฟ จำไฟก็เสร็จเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็เป็นทีมงาน ฝ้านะครับช่างฝ้านะครับนี่เขาก็เริ่มทำกัน นะครับ เขามาติดกันเมื่อวันซืนนะครับเมื่อวานเขาไม่ได้มาวันนี้เขาจะมาอีกนะครับนี่ ฝ้าเพดานนะครับเขาก็เริ่ม ติดกันแล้วครับตอนนี้ วันนี้เขาจะมาทำต่อครับหลังจาก ทีมงานช่างไฟเขาเสร็จจำไฟ ร้อยสายไฟเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ตอนนี้ทีมงานช่างฝ้าเพดานก็เริ่มเข้ามาทำงานแล้วครับนี่ นี่ครับ นี่ข้างในก็เสร็จแล้วครับ ทีมงานของเขาสุดยอดจริงๆนะครับ ทำงานเป็นทีม รวดเร็วมากครับนี่ บริเวณห้อง ห้องห้องแรกครับนี่ นี่โถงยังไม่เสร็จครับตอนนี้นี่ โถงรับแขกนะครับนี่ วันนี้เขาก็จะมาทำต่อนะครับ ฝ้า เพดาน เมื่อวานเขาก็มาทำ ก่อเสาโชว์ข้างหน้าบ้านครับสองต้นครับนี่ช่าง เขาก็มาทำเมื่อวานนะครับ นี่มุกหน้าบ้านนะครับ นี่บริเวณโถงรับแขกโถงใหญ่ ทางเดินตรงกลางนะครับนี่เป็นห้องที่สามนะครับในห้องนี้ห้องที่สาม เพดานเขาก็ ติดเรียบร้อยแล้วครับแต่ยังไม่เสร็จ สมบูรณ์นะครับ ช่างเขาว่าจะมาทำต่อ นี่เพดานรอบข้าง ก็เสร็จข้างข้างตรงข้างนี้เสร็จแล้วครับ แต่ข้างหลังยังไม่เสร็จนะครับ นี่ครับ นี่เพดานด้านข้าง หน้าต่างนี้เป็นหน้าต่างห้องครัวนะครับ ดูวิวสวนหลังบ้านนะครับนี่ปลูกพืชปลูกผักกินกัน แบบเศรษฐกิจพอเพียงครับเหลือก็ เอาไว้ขายได้นะครับนี่ ทุ่งนา ยามเช้านะครับวันนี้ เดี๋ยวมาดูห้องครัวข้างหลังครับ นี่ครับ ครัวยังไม่เสร็จครับตอนนี้ ฝ้าเพดาน วันนี้เขาจะมาทำต่อนะครับนี่เป็นห้องน้ำของเรา มาดูห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำก็ยังไม่เสร็จ ตรงนี้จะเป็น โป๊ะ สายไฟครับ นี่เราจะไว้ตรงนี้ครับ ครับนี่ก็เป็นด้านหลังบ้านนะ ข้างๆบ้านครับนี่เราจะทำเป็นอะไรนะ ที่ซักผ้าครับนี่เครื่องซักผ้า พวกปั๊มน้ำเราไว้ตรงนี้ครับ นี่ เครื่องซักผ้าของเราจะไว้ตรงนี้นะครับ ด้านหลังห้องน้ำ อันนี้เป็นห้องของลูกสาวนะครับนี่ครับ ลูกสาวเขาก็เสร็จแล้ว ข้างบนเพดาน บ้านของผมจะเน้นหน้าต่างนะครับเพื่อความปลอดโปร่ง อากาศถ่ายเทสะดวกนะครับ ไม่ต้องเปิดแอร์ก็ใช้ได้นะครับอากาศเย็นสบายนะครับนี่ กว้างขวางรับลมดี นี่ด้านข้าง ช่างไฟพวกทีมงานร้อยสายไฟก็เรียบร้อยแล้วครับ รอฝ้าเพดาน นี่ครับบ้านของเราซีรี่ย์บ้านของเรานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่ารูปร่างบ้านของเราจะออกมาแบบไหนนะครับท่านผู้ชมเพื่อนฝากกดติดตามนะครับช่องเสถียรใจกลางดุกนะครับ ผมจะถ่าย ทำให้ท่านผู้ชมและเพื่อนๆได้ดูกันว่า ขั้นตอน การทำบ้านของเรานี่จะออกมาแบบรูปไหนนะครับตอนนี้ ก็ ก็ทำไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยว ฝ้าเสร็จแล้วก็เราก็จะลงสีรองพื้น สีรองพื้นเสร็จแล้วก็ ลงสี แล้วก็จะ ปูกระเบื้องครับนี่ครับ ก็ผมก็จะถ่ายทำเป็นขั้นเป็นตอนเป็นตอนไปนะครับว่าตอนนี้ถึงขนาดไหนจนจะ บ้านของเราเสร็จทั้งหลังนะครับจะเป็นรูปร่างแบบไหนก็คอยติดตามนะครับท่านผู้ชมเพื่อนๆว่าบ้านของเราจะออกมาในรูปแบบไหนนะครับตอนนี้ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ฝ้าเพดานนะครับทีมงานเขาก็ ลงมือทำมาได้สองสามวันนะครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ก็ ทางทีมงานฝ้าเพดานเขาก็ลงมือทำมาได้สองสามวันนะครับ เมื่อวานเขาไม่ได้มาครับวันนี้เขาก็จะ ทำต่อนะครับเมื่อวานพอดีเขาไป เคลียร์งานยังไม่เสร็จครับแล้วก็ไปทำต่อครับวันนี้ก็เสร็จ เขาก็มาทำต่อครับวันนี้นี่ครับทีมงานช่างฝ้าของเรา เก่งมากครับนี่ ในห้องนอนทั้งสามห้องนะครับเรียบร้อยแต่ยัง ต้องทำอีก ก็ต้อง มีขั้นตอนอีกหลายอย่างนะครับข้างบน ห้องของเราสี่คูณสี่เมตรทั้งสามห้องนะครับท่านผู้ชมเพื่อน ก็กว้างขวางพอใช้ได้นะครับ นี่ครับครับ คลิปนี้ก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชมเพื่อน ก่อนจบคลิปฝากกดติดตามช่องเสถียรใจกลางดุกด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจที่จะทำคลิปต่อไปท่านผู้ชมเพื่อนได้รับชมกันครับว่า อาซีรี่ย์บ้านของเรา ตอนนี้ก็เป็น ไปเรื่อยๆนะครับเราจะถ่ายเป็นตอนตอนไปนะครับท่านผู้ชม ฝากกดติดตามด้วยนะครับขอบคุณมากครับแล้วพบกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ